สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พบกับเราอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมารีวิวของที่เราขายกันนะคะ
ค่ะสวัสดีนะคะ มิอาโกเองนะคะก็วันนี้
รอสักครู่นะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลยที่เราจะขายเนาะแต่ว่าเราก็ยังทำไม่หมดทุกอย่างนะ บางอันมันก็ยังไม่แห้งเลย โอเค อย่างแรกเป็นคุกกี้ อาจจะไม่เห็นนะว่ามันเป็นรสชาติอะไรของมันนะ นี่เป็นรสชาเขียวนะคะ อาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่าตอนนี้มันแบบว่า กล้องเราไม่มีโฟกัสอะ นี่ก็จะเป็นรสบลู เป็นแบบ เออ ช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่ อันนี้เห็นชัดมากเลย เพราะสีมันเข้มเนาะ ต่อไปก็จะเป็นมาคารอง เนาะ อันนี้ก็แห้งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ใส่น้ำยาเคลือบแล้วดูสิ มันใสมากเลย เห็นไหม โดนัทนี่ยังไม่แห้งนะคะ เป็นโดนัทรสส้ม นี่ก็จะเป็นป้ายชื่อของเรา เอ ยู เอ็ม โอ้ย แล้วก็จะเป็นโดนัท ก็จะเป็นอะไรอะจำชื่อมันไม่ได้นะ โลลี่พ็อปหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ก็ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราทำไปเมื่อกี้ แหละ แล้วก็เป็นดินของเรา เราไม่ได้ใส่กล่องนะสำหรับวันนี้ขอลาก่อน บ๊ายบาย